สวัสดีครับ แอ้น อ่อนวรรณะ สายหก จากช่อง aen channel นะครับ เดี๋ยวเฮามาคุยกันเรื่องของการต่อเพลงนะครับ ต่อเพลง ลักษณะของการเล่นเพลงผสมกับลายพิณนี่นะครับ ลายพิณที่เฮาเล่นกันนี่นะครับ บ่ว่าสิเป็นลายลำเพลินหรือลายหยังก็ตามนะครับ คันเฮาต่อเพลงอะ บางคนนี่ใช้วิธีการเล่นเพลงยาวเลยนะครับ คือเล่นจบเลยนะครับ จั่งมาต่อ เล่นเพลงต่อเนื่องกันเลยนะครับ พอจบเพลงปุ๊บเขาก็ต่อเล่นเพลงต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะ อันนั้นก็ได้คือกันครับ เป็นสูตรของไผของมันนะครับ แต่ว่าวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือสำหรับคนที่บ่เก่งเรื่องเพลงนะครับ ก็คือเอาแค่ท่อนที่มันเป็นท่อนสำคัญของเพลง มาใส่ในลายพิณ แล้วก็ผสมผสานกับลายแห่นะครับ ก็คือลายลำเพลินนะครับ อาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่ก็สามารถเฮ็ดได้ แต่ว่าจุดสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เฮาเอาเพลงมานี่ให้อาจารย์หาจุดสำคัญของเพลงนะครับ ก็คือพล็อตเพลงนี่มันสิมีจุดสำคัญก็คือท่อนเพลงมันมีสี่ท่อนนะครับ ท่อนเริ่มต้นนะครับ ท่อนคล้ายๆเริ่มต้น แล้วก็ท่อนฮุก ท่อนฮุกคือท่อนที่แบบน่าสนใจนะครับ บ่ว่าสิเป็นเพลงใดก็ตาม ท่อนฮุกสิเป็นท่อนกินใจ แล้วก็ท่อนที่เวลานักแต่งเพลงเพิ่นแต่งเพลงน่ะ จุดขายคือท่อนฮุกนะครับ หนึ่งทำนอง สองเนื้อหาที่มันปังเข้าไปเลยนะฮะ ที่มันปังนะครับ เขาเอิ้นว่าปัง โดนใจ อันนั้นขายเพลงได้นะครับ แล้วก็ท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้ายก็คล้ายท่อนหนึ่งกับท่อนสองนะครับ ลงท้าย ให้เฮาเลือกหาท่อนใดท่อนหนึ่งในเพลง มีสี่ท่อนนะครับ อันนี้สำหรับกรณีเพลงลูกทุ่งนะครับ แต่ว่าเพลงสตริงเนี่ยผมบ่แน่ใจนะ เพลงลูกทุ่งเท่าที่ผมเคยแต่งเพลงมาเนี่ยก็มันสิมีสี่ท่อนนะครับ ท่อนหนึ่ง ท่อนสอง แล้วก็ท่อนฮุก แล้วก็ท่อนที่สี่นะครับ นั่นนะประมาณนี้นะครับ เอาจุดสำคัญของเพลง เฮาคิดว่าเพลงใดที่มันตรึงใจของคนที่ฟัง หรือว่าตรึงคนที่ฟังให้เขาฟังเฮาดนๆนะครับ สามารถตรึงใจหรือว่าล็อกใจของเขา ล็อกโตเขาไว้ บ่ให้สามารถขยับเขยื้อนไปได้ ไปไสได้ ก็ใช้ เพลงนั้นมาหรือว่าใส่จุดของจุดจุดหนึ่งของเพลงนั้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าคันเพลงมันม่วนอยู่แล้วทั้งเบิดเพลง อันนั้นก็เล่นยาวไปเลยก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่ากรณีที่คนดึงมาทีละจุดทีละจุดเนี่ย เล่นมาคือว่างหันนี่ผมเล่นท่อนหัวนี่นะฮะท่อนเริ่มต้นผมขึ้นโดยเพลงลูกทุ่งนะครับเป็นสำเนียงของเพลงลูกทุ่งแล้วก็ต่อลายพิณมาเขย่าข้างในนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาไปหาเพลงคือเก่าวนไปวนมาได้อันนั้นก็คือวิธีการเล่นเพลงเอาเพลงมาใส่ในลายพิณอีกแบบหนึ่งได้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือจุดสำคัญให้อย่าลืมเฮาฟังเพลงนั้นให้ดีว่าเพลงใดเพลงนั้นมันจุดขายบนไหนเอาจุดขายของเพลงนั้นคันคนกรณีที่คนบ่ได้เล่นเต็มเพลงนะครับเอาจุดขายของเพลงนั้นมาประกอบนะครับมาใส่เข้าไปในลายหัวลายกลางหรือว่าลายสุดท้ายของลายพิณที่เฮาสิเล่นก็ได้เพลงหนึ่งเนี่ยหรือว่าสองเพลงสามารถเล่นได้รอบบ้านอ้อมบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าคันเฮาสามารถที่จะดึงใส่จุดที่สำคัญของลายพิณเพราะลายพิณมันเริ่มเขย่าเขย่าไปโดนๆมันก็สิเริ่มน่าเบื่อ พอเริ่มน่าเบื่อให้อาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่ใส่เพลงเข้าไปนะครับเพลงนั้นก็คือเพลงที่น่าสนใจก็คิดว่าเล่นมาปุ๊บเนี่ยมันปังเลยนะครับก็คือเล่นขึ้นมาปุ๊บ คนฟังนี่เฮ้ย มันสะดุดหูดีนะประมาณนี้ครับก็แล้วแต่นะครับอ่ะสมมติว่าเฮาสิใส่เพลง หยังดีล่ะ ผมก็บ่ค่อย เป็นเพลงปานใดนะครับ ขึ้นไล่หัวก่อนก็ได้ครับ เขาไล่พิณเลยครับบัดนี้ พอถึงตรงนี้นะครับ เอาต่อเลยครับ ต่อลายพิณ ก็ประมาณนี้ครับ ก็แทรกทีเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ต้องการใส่จุดสำคัญของพิณ เอ้ย จุดสำคัญของเพลงมาใส่ในลายพิณ ก็หาจุดที่เฮาคิดว่าน่าสนใจที่สุดนะครับ มาใส่กับลายพิณนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มาแบ่งปันกันแค่นี้นะครับ บ่รบกวนหลายนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ อย่าลืมแชร์ล่ะ เพราะว่าคันแชร์นี่ คนที่บ่ได้เบิ่งในคลิปนี่ก็สิได้ฮู้นำนะว่ามันมีการแบ่งปันกันในเรื่องนี้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็บ่ทันฮู้ว่าช่อง แอน Channel หรือว่าคลิปนี้มันอยู่บ่อนใด เขาหาบ่เจอ เฮาแชร์มันก็สิได้ฮู้ทันทีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ แอ้น อ่อนวรรณะ สายหกจากช่อง แอน Channel ลากันไปก่อน สวัสดีครับ